กินขนมตึงวันหมอเปิ้นว่าบอกควรจะกินหมูเนี่ยมันมีมันเยอะมันมีไขมันลองเปลี่ยนมากินถั่วพ่องบอ
อายุมันเยอะเลยนะ ถ้ากินพวกแข็งๆเนี่ยมันจะกินไหวแล้วเนี่ย
เออมันไม่แข็งนะลองชิมดูสิเขาของเขาว่าถั่วอบกรอบทุกวันโปรตีนก็มีประโยชน์ก็เยอะ
เดี๋ยวชิมดูสักเม็ดสองเม็ดก่อนว่า แข็งหรือไม่แข็ง
อ่ะ
เฮ้ย
กรอบ
กรอบนะอืมเข้าท่าดีไงนะ
เออนุ่มหอมดมดูดิ
อืมเข้าท่าเข้าท่า
เออทีนี้ ถ้าสนใจนะเนี่ย
เออไปสั่งมาเลย
เนี่ยจากเพชรล้านนาลำปาง
โอเค อือหือ
เออถ้าสนใจก็สั่งได้นะมันมีประโยชน์มีทั้งโปรตีนมีทั้งคุณค่ามันเพียบก็แล้วกัน เนาะ
แล้วถ้าถ้า ถ้าคนสนใจอ่ะทำไง
สนใจก็เข้าให้ติดต่อได้ตรงนี้
แล้วราคาต้องสอบถามตัวเองนะ
เออต้องสอบถามเขาเองเราไม่ใช่เราเพียง
กินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มันมันอ่ะกรอบอร่อยมากเลยหอม
อร่อยค่ะ กรอบอร่อย
นะค่ะ
บะหมี่เมนหืนเลยเนาะ
ใช่ใช่นี่ของของใหม่ไง
อืม
กรอบอร่อยค่ะ
อืม
ลำเจ้าอร่อยลอร่อยอร่อย
อืมอืม
สนใจก็ไปที่ไปติดต่อนี่เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เป็นอันอันนี้ไหนเพราะว่าเฮา
ำอืมที่ไหนเนี่ย
Pethlanna
อ่านเหรอ
ของฝากจากเมืองลำปาง
จากลำปาง
ลำปางคลิปมิดคมบางหนา
ลำปางหนา นะ
น่ะ